สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่จะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมกับตัวอย่างบ้านนะคะ ที่เปิดหน้าต่างออกมาแบบนี้นะคะ ก็เจอกับสายลมเย็นๆแบบนี้เลยนะคะ บ้านตัวอย่างนี้นะคะ อยู่ที่โครงการ Whiston นะคะ มาบตาพุดนะคะ อยู่นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดระยองนะคะ นี่นะคะ พอเราเปิดประตูบ้านเข้ามานะคะ เราก็จะเจอกับโรงจอดรถนะคะ ที่สามารถจอดได้สูงสุดถึงสองคันเลยนะคะ กว้างขวางสะดวกสบายมากเลยค่ะ พอมองไปมุมด้านข้างนะคะ เราก็จะเจอกับสวนหย่อมเล็กๆของเรานะคะ เพดานของที่นี่นะคะ เป็นทรงสูงนะคะ ตกแต่งสไตล์อังกฤษเลยนะคะ รับกับประตูบ้านเลยนะคะ ดูคลาสสิกโมเดิร์นอังกฤษสุดๆเลยนะคะ ส่วนมุมด้านข้างของเรานะคะ ก็จะเป็นสวนหย่อมเล็กๆนะคะ ไว้เดินเล่นนะคะ ชิลๆหรือว่าจะตั้งเตาปิกนิกนะคะ บาร์บีคิวก็สามารถปาร์ตี้ได้สบายๆเลยค่ะ อีกทั้งนะคะยังเชื่อมต่อกับมุมซักล้างนะคะ หลังบ้านนะคะที่สามารถเปิดประตูเข้าไปได้เลยค่ะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ ก็ดูอบอุ่นร่มรื่น สบายๆสุดๆเลยล่ะค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปชมโครงการ Whiston มาบตาพุด